เปิ้ล นาครเผยสาเหตุของจูน กษมาค่ะ ต้องบอกว่าคุณพ่อคนเก่งอย่างเปิ้ลพาบุตรชายคนเก่งอย่างออก้ามาเปิดใจ เล่าให้ฟังหลังจากคว้าแชมป์เจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย 2022 พร้อมกับเล่าเรื่องราวสุดอึ้งถูกภรรยาอย่างจูน กษมาขอหย่าค่ะ หากจะทำเรื่องนี้แล้วก็ได้มีการเปิดเผยผ่านทางรายการดัง แชมป์เจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย 2022 อันนี้ถือว่าได้แชมป์ประจำสนามนะ เพราะว่าการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 สนามใน 1 ปี แข่งแต่ละสนามเอาคะแนนมารวมกันว่าใครจะได้ที่ 1 2 3 และ 4 เป็นแชมป์ประเทศไทย แล้วก็จะได้เป็นตัวแทนไปแข่ง World Final ชิงแชมป์โลก เล่าต่อว่าทางด้านของเปิ้ลเองเนี่ยบอกว่าคือเรื่องเดียวเลยในชีวิต ถ้าทำเมื่อไรอย่าเมื่อนั้นคือร้องเพลง พี่เปิ้ลเนี่ยร้องเล่นๆได้นะ แต่ห้ามร้องเพลงห้ามแบบออกทีวีเด็ดขาด เขารู้ว่าเราเนี่ยร้องเพลงมันจะสร้างความอับอายให้วงตระกูลและครอบครัว เขารู้ว่าเสียงหัวเราะเรามันเป็นยังไง สุดท้ายรายการดังก็ติดต่อมา เสียงเขาแทรกขึ้นมาเลยว่า ถ้าร้องเมื่อไหร่เลิก ก็เลยรับปากไปร้องเลย จริงๆเนี่ยเราก็ขอเขานะว่าอายเขา สุดท้ายเขาพยายามให้กำลังใจเรา รายการก็น่ารักมากจนยอมไป ส่วนเพจขายของแม่จูนขายส่ง คนเข้ามาดูเยอะเราก็แกล้งเขาไปเซอร์ไพรส์ร้องเพลง จากนั้นคนก็หายออกไปหมดเลย ล่าสุดเปิ้ลเองก็เปิดอกถึงเหตุการณ์ที่พบรักภรรยาว่าตนเนี่ยเจอกับสาวจูน โดยครั้งแรกไปเจอกันที่ข้างถนนนะ ตอนนั้นภรรยามากับเพื่อนๆที่รู้จัก จูนเป็นคนหุ่นดีใส่เสื้อเอวลอยโชว์สะดือเลย ตอนนั้นไม่มองแค่หน้านะมองแต่สะดือ แล้วรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่สะดือสวยมาก จึงตัดสินใจขอเบอร์โทรศัพท์เลย แหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรักที่น่ารักมากๆค่ะ